ตอนที่เราลงคลิปไปก็มีน้องๆอยากจะให้รีวิวพระ หลายๆอาจารย์นะ อันนี้เอาของที่เรามีแล้วกันนะ แล้วบอกว่าอยากจะดูหลวงพ่อน้อมวัดแพรกษานี่คือหลวงพ่อน้อมวัดแพรกษา วัดที่บ้านผมอะผมก็บวชอยู่วัดเนี้ยแหละเหรียญของท่านก็คือเหรียญพัดยศปี19รุ่น ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกๆท่านจะไม่ออกวัตถุมงคลหลักสมัยก่อนเนี้ยนะเพราะท่านเป็นอาจารย์ศักดิ์เสือเพ่นที่มีชื่อเสียงมากเลยนะ เหรียญที่สร้างชื่อเสียงให้ท่านก็คือเหรียญ เสือเพ่นไทยคู่ฟ้ามันมี2บล็อก3บล็อกตอนหลังเหรียญตอนฝังลูกนิมิตตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่ ปี 2521 ไปเฝ้ารองเท้าหน้าโบสถ์นะงานฝังลูกนิมิต ก็ได้ติดตัวมาเหรียญหนึ่ง แฝนแล้วตกน้ำในทะเลอะไรไม่รู้อันนี้เรื่องจริงเลยประสบการณ์จากตัวเอง ท่านก็จะดุหน่อยนะบวช ผมก็บวชอยู่วัดนั้นแหละท่านก็เป็นคนบวชให้พ่อน้อม วัดแพรกษาอ่ะรีวิวให้แล้วนะ แต่ท่าน จะเด่นดังในเรื่อง ชาตรี สุดยอดเลยอันนี้เหรียญรุ่นหนึ่งเหรียญพัดยศในตอนนี้มีเกแล้วส่วนเหรียญเสือเพ่นเนี่ย ก็จะมี2บล็อก3บล็อก สังเกตง่ายๆเลยคือบล็อกแรกๆเนี่ยก็จะ พระครูสถิตบุญญากรเนี่ยยอหญิง บุญญายอหญิงหางก็จะชนขอบถ้าไม่ชนขอบจะเป็นบล็อก2บล็อก3ซึ่งความนิยมก็น้อยลงไปหน่อยนะ อันนี้เล่าสู่กันฟังสนุกสนุกได้ความรู้เพลิดเพลิน อันนี้จะเป็นรูปหลวงพ่อแลผมจะเป็นคนที่ สะสมรูปหลวงพ่อแลมีเยอะหลายรุ่นและลายมือนี่ดูเกือบ 100% เลยนะอันนี้ จะเป็นรูปพ่อแลที่สะสมไว้ รูปเกจิอาจารย์ยุคเก่านะลายมือท่านเขียนจะสวยและยันเห็นไหมอันนี้จะเป็นรูปยุคแรกๆหน่อย รูป ยุคแรกๆเนี่ยยันนี่ลายมืออย่างเงี้ย ลายมือสวยแต่ตอนหลังๆเนี่ยลายมือจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละ ตอนหลังๆนี่ลายมือท่านจะเขียนตัวเดียวแล้วเห็นนะ ลายมือจะเหมือนกับคนแก่เขียนอะเรื่องปกติ อันนี้แบบนี้ยันแบบนี้จะสวยหน่อยนะอันนี้อยู่ในยุค1กว่า2กว่านั่นเลยเนี่ยรูปพวกเนี้ย เล่าสู่กันฟัง เห็นน้องๆชอบ <laughs>